จิตใจเราอยากได้ความสุขทุกคนอยากมีความสุขอันดิ้นรนแสวงหาความสุขนะ ตามสติตามปัญญาบางคนคิดว่ามีเงินเยอะๆแล้วมีความสุข รวยๆมันสุขไหมไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะ มันก็มีเรื่องกลุ้มใจมากมาย เอาเงินไปลงทุนไว้ไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่าเขาจะโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ที่หมดตัวเอาง่ายๆหรือเรามีเงินนะเผลอไปกดปุ่มโทรศัพท์ทีเดียวเงินหายไปหมดแล้วอะไรนะ เพราะฉะนั้นมีเงินยังไม่ได้ตอบโจทย์นะ ตอนยังหนุ่มๆสาวๆนะก็คิดว่าหาเงินไว้เยอะๆชีวิตมั่นคงปลอดภัย มีเงินแล้วจะมีความสุข ให้เก็บเงินไว้เยอะแยะเลย พอแก่นะ มีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปจ่ายให้โรงพยาบาลให้หมอหมดนะ มันไม่ได้มีความสุขจริง เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดขึ้นนะ มันหลอกเราให้เราวิ่ง เราวิ่งหาอะไรเราวิ่งหาความสุข เราวิ่งอะไรอีกอย่างเราวิ่งหนีความทุกข์ ถ้าเรามาหัดภาวนาเราก็จะเห็น ความสุขกับจิตเขาโคล่านกัน ความสุขผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนี่ความสุขก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ เราภาวนาเราก็จะเห็นนะความทุกข์กับจิตก็โคล่านกัน ความทุกข์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความทุกข์ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะ ต่อไปเราก็จะเห็นนะ จิตสุขก็ไม่ยั่งยืนอะไร ดิ้นรนหามาแทบตายนะมีความสุขแป๊บเดียวความสุขก็หายไปแล้ว อย่างเราคิดว่าถ้าเรามีเมียสวยๆจะมีความสุขไปพยายามจีบของเขาจีบผู้หญิงสักคนหนึ่ง หรือผู้หญิงก็อาจจะอยากได้ผู้ชายหล่อๆสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย ไปจีบมา ตอนยังไม่ได้มานะก็ลุ้น ใจไม่ได้มีความสุขนะแค่อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนเรา ใจเราก็ไม่มีความสุขแล้ว พอความอยากเกิดขึ้นใจก็ดิ้นนะ จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ พอได้มานะสมอยาก มีความสุขอยู่แป๊บเดียว ต่อไปก็เริ่มจืด ไม่มีหรอก ในโลกนะ ความสุข ที่อมตะ เพราะอย่างทุกอย่างในโลกไม่มีอมตะ กระทั่งสามีภรรยานะอยู่ด้วยกันรักกันดีอะไรเนี่ย ความรู้สึกยังเปลี่ยนเลยนะ ตอนเป็นแฟนกันนะความรู้สึกหวือหวามากเลย พอแต่งกันแล้วช่วงแรกๆก็ยังตื่นเต้น แปลกใหม่ อยู่ด้วยกันอย่างดีนะทนุถนอมกันดี พออายุเยอะๆขึ้นความรู้สึกก็เปลี่ยน เหมือนเป็นเพื่อนร่วมชีวิตกันนะ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะความหวือหวามันไม่เป็นแล้วนะ ก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น ความรู้สึกในใจเราเนี่ยเป็นของไม่ยั่งยืนหรอก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราสังเกตไหมคนแก่ๆที่เขายังอยู่ด้วยกันนะแล้วเขาก็ทนุถนอมกันนะไม่นับคนแก่ที่ทะเลาะกันนะ ความรู้สึกตอนที่เขาแก่ๆก็อยู่ด้วยกันชีวิตคู่ กับตอนที่เขาเป็นหนุ่มสาวนะความรู้สึกไม่เหมือนกันหรอกนะ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกทั้งหลายนะ ที่มันหลอกให้เราวิ่งนะความสุขที่เราเที่ยวแสวงหาถ้าเรามีสติปัญญาเราก็จะรู้ ไม่ยั่งยืนหรอก เหนื่อยแทบตายเพื่อได้มาได้มาเพื่อจะเสียไป ความทุกข์ทั้งหลายก็เป็นของไม่ยั่งยืน ห้ามมันก็ไม่ได้เวลามันจะมา มาแล้วไล่มันก็ไม่ไป เนี่ยถ้าเราภาวนาเรื่อยๆเราก็จะพบว่าธรรมดา ความทุกข์กลายเป็นธรรมดาไปนะ เพราะฉะนั้นความทุกข์ไม่ใช่เรื่องผิดธรรมดาความทุกข์คือเรื่องธรรมดาธรรมดาที่จะต้องเป็นอย่างนี้ธรรมดาที่จะต้องทุกข์ ให้ใจเราเป็นกลางกับมัน ให้ใจเราเป็นกลางต่อความสุข นะใจมันก็วางได้นะความสุขมาหรือความสุขจะไป ใจก็ยอมรับได้มันเป็นกลางแล้ว ใจเป็นกลางต่อความทุกข์ความทุกข์จะมาหรือความทุกข์จะไม่ไปอะไรเงี้ยใจก็ยอมรับได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยกำหนดไม่ใช่ตามที่เราสั่ง